คลิปนี้ดูการเก็บหัวมุมครับ กระไถแบบเดียวกันครับเขาไถ ผานพ่วนครับพี่น้อง ไถเอาสามเทือคือกันครับพี่น้อง ไถเอาสามเทือคือเขาไถผานนั่นแหละ ตามขนาดรถไถเอาครับถ้ารถไถเอาคันใหญ่ก็ถอยหลายเทือ นี่ ดินมัน ซุ่มแห้งพี่น้อง มันเลยก็เลยมือเนี่ย น่ะ ตามนี้แหละครับพี่น้อง ตัวนี้ซ่อนขั้นขากันแท้ครับ กระไถเลยว่าจำปานไหนดอกพี่น้องมันบ่คือผาน ไถเลยว่าจำคือผาน เพราะว่าดินมันซุ่มแห้งครับถ้าดึงให้มันจำมันก็สิหนักรถแห้ง มาต่อกันมานี่ การไถหัวงาน มีพี่น้องถามมาหลายครับว่าไถแนวไหนครับ นี่แหละครับก็ไปแบบนี้ธรรมดาครับ พี่น้องก็อย่าไถเข้าไปในแห้ง ไถเอากาว่ามองเจ้าของไถสุดนั่นครับถ้าพี่น้องไถเข้ามาในแห้ง ถ้าเข้ามาทางในนี่ มันสิตูดเฟื่องครับ มันสิตูดเฟื่องต้องเอาไถแล้ว เราก้อนขี้ไถมันสิบ่ไหลครับมันก็สิตูด พี่น้องต้องเบิ่งหมองเขาไถสุดไว้ครับ ให้มันถือได้หน่อยครับบ่ต้องให้มันถือหลาย ถ้าถือหลายมันสิตูด เรียบร้อยครับเนี่ย ง่ายๆเองครับ ถ้าพี่น้องอยากให้ มันหอดขางกันแท้ให้มันกินขางกันแท้จำพี่น้องก็ ดึงให้มันเอียงมาทางซ้ายหลายๆครับ ก็บ่แม่นหลายหรอกกะให้มันจำขางกันแท้ล่ะครับพี่น้องถ้าดึงไม้ทางซ้ายแห้งมันก็จะหนักแห้งครับ เรียบร้อยแล้วครับ การไถหัวงานครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ พี่น้องท่านใด ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามให้ได้ไหมด้วยครับ ขอบคุณหลายๆครับ